ถ้าผมมีอำนาจ ทุกท่านพอใจไหมเราอยู่เนี่ยตลาดสด พอใจไหมกับการจัดการขยะในประเทศไทย พอใจไหมครับ ไม่พอใจไม่มีใครพอใจ ขยะเนี่ยมันทำสองอย่าง คุณไม่เอามันไปฝัง คุณก็เอามันไปเผา แล้วทั้งฝังทั้งเผาในประเทศเราเนี่ยไม่มีการจัดการที่ดีเลย ถ้าเป็นผมผมอยากจะออกแบบเครื่องกำจัดขยะ เครื่องจัดการขยะที่แยกขยะได้ ขยะอันตรายไปจัดการแบบหนึ่ง ขยะออร์แกนิกไปจัดการแบบหนึ่งไปทำเป็นปุ๋ยไปทำเป็นอะไร ขยะที่เป็นกระดาษเอาไปรีไซเคิลซะ ขยะที่เป็นพลาสติกเอาไปรีไซเคิลครับ พวกนี้ต้องใช้เทคโนโลยีต้องใช้เครื่องจักรทั้งหมด ปัจจุบันเราไม่มีเครื่องเทคโนโลยีในการกำจัดขยะในประเทศไทยเลย แล้วเราก็ไปซื้อเทคโนโลยีมาจากต่างประเทศ พอซื้อเครื่องจักรมาจากต่างประเทศ ทุกท่านเคยไปดูในโรงงานกำจัดขยะที่ไหนไหมไอ้เครื่องจักรที่ซื้อมาจากต่างประเทศเนี่ยมันใช้ไม่ได้ในประเทศไทย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะที่นู่นเขาแยกขยะกันเสร็จแล้ว ถึงจะเอามาเครื่องเอามาจัดการ ของประเทศไทยมีทั้งกระดูกไก่ มีทั้งนิตยสาร มีทั้งแผ่นซีดี มีทั้งขวดพลาสติก เอาไปใส่เครื่องเดียวกันมันก็จัดการไม่ออก เราจึงเห็นเครื่องจักรที่ซื้อมาจากต่างประเทศ จอดและทำงานไม่ได้ในประเทศไทย เพราะเราไม่เคยคิดค้นเทคโนโลยีที่จะมาสร้างเครื่องจักรกำจัดขยะในประเทศไทยที่เหมาะสมกับสภาพของเราเองเลย ผมมองไปข้างนอกผมเห็นอะไร ผมอยากเห็นการดึงศักยภาพของวัฒนธรรมไทย อาคารโบราณสถานต่างๆของไทยที่สวยงามที่ยังไม่ได้ถูกเอามาใช้ ธรรมชาติของประเทศไทยในหลายที่ที่ยังไม่ถูกเอามาใช้ อยากจะลงทุนในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพิ่มเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา นักท่องเที่ยวทุกวันนี้ที่มาก็ต้องพูดกันตรงๆ ก็ต้องพูดกันตรงๆ ว่าไอ้ซีซันแซนเนี่ยที่ใช้มานโยบายดึงนักท่องเที่ยวซีซันแซนที่ผ่านมาเนี่ยเกาะชายหาดของเราเนี่ยมันใช้จนเปื่อยมันใช้จนพังไปหมดแล้ว เราแทบจะไม่ได้มีการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆขึ้นมาเลย ผมอยากจะเห็นการเอางบประมาณของประเทศเอามาพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ เพื่อรับนักท่องเที่ยวขึ้นมาได้มากกว่านี้อีก แล้วสร้างสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ทำคมนาคมสาธารณะ ให้มันสอดคล้องกับการต้องการของท้องถิ่นมานนทบุรี บริเวณที่เป็นโรงแรมที่เป็นที่พักอยู่ไหน ตลาดอยู่ตรงไหน สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ตรงไหน ที่ช้อปปิ้งอยู่ตรงไหน วางคมนาคมวางรถรางเบาในจังหวัดนนทบุรีเพื่อให้นักท่องเที่ยวไปได้เดินทางได้สะดวก ไม่ต้องมีรถส่วนตัว ผมอยากจะเห็นอย่างนี้ แต่มันก็ทำไม่ได้เพราะนนทบุรีออกแบบผังเมืองเองไม่ได้จะออกแบบเมืองเอง ต้องไปขอกรมผังเมืองและกรมโยธาซึ่ง ฟังคนกรุงเทพ ถ้าอยากจะทำแบบนี้นนทบุรีก็ไม่มีอำนาจในการจัดการเมืองของตัวเอง แต่นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็น เมืองที่จัดการตัวเองได้ ผมพูดแบบนี้แล้ว ก็ต้องบอกต่อไปว่า ถึงแม้ผมจะเห็นศักยภาพและผมอยากจะทำอะไรต่างๆเยอะแยะเลย เพราะผมเชื่อว่าประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้ แต่ยอมรับข้อเท็จจริงกันดีกว่า ว่าการจัดการปัญหาเฉพาะเรื่องแบบนี้ทำไม่ได้หรอก จัดการท่องเที่ยว จัดการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ทำคมนาคมเชื่อมสถานที่ท่องเที่ยวกับแหล่งที่พักกับแหล่งอาหาร ทำไม่ได้หรอก จะแปรรูป สินค้าเกษตร ให้ชุมชนเป็นเจ้าของได้บริหารโรงงานในชุมชนของตัวเอง ลูกหลานจะได้ไม่ต้องอพยพไปหางานทำเมืองใหญ่ มูลค่าเพิ่มในสินค้าจะได้ตกอยู่กับเกษตรกร อยากได้แบบนี้ทำไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะระบบการเมืองมันไม่เอื้อให้เกิดกับการพัฒนา แปดสิบหก ปีที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้ว ว่า แปดสิบหก ปีที่ผ่านมาของการพัฒนาการเมืองไทย ที่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีมันแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ ถ้ามันทำได้มันสำเร็จไปแล้ว มันทำไม่ได้ ดังนั้นการแก้ปัญหาเชิงประเด็น จึงต้องแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางการเมืองที่ไม่เป็นธรรมไปพร้อมๆกัน ทำแยกส่วนกันไม่ได้ และนี่คือเรื่องที่คนไทย ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเศรษฐกิจกับการเมืองมันถึงเชื่อมโยงกัน ยกตัวอย่างให้ชัดๆอย่างเช่น หนึ่งในโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมที่พรรคอนาคตใหม่พูดถึงคือระบบรัฐราชการรวมศูนย์ อยู่ที่ส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพ เราอยากจะจัดการขยะเอง เราอยากจะออกแบบผังเมืองเอง เราอยากจะออกแบบรถรางที่เชื่อมต่อชุมชนเอง ผมถามว่าคนกรุงเทพจะรู้ไหม ร้านอาหารที่แจ๋วที่สุดในนนทบุรีอยู่ที่ไหน สถานที่ท่องเที่ยวที่จ้าบที่สุดในนนทบุรีอยู่ตรงไหน เกาะเกร็ดมีอะไรบ้าง คนกรุงเทพรู้ไหมไม่รู้ แต่คนที่ถืออำนาจในการจัดการเมืองไว้ทั้งหมดไม่ใช่คนนนทบุรี ผู้ว่าจังหวัดนนทบุรีเนี่ย กี่ปีอะอยู่คนหนึ่งดีไม่ดีไม่ถึงสองปีก็เปลี่ยนแล้ว เลี้ยงต้อนรับผู้ว่าเสร็จก็ต้องเลี้ยงอำลาแล้ว นี่คือปัญหา แต่ผมถามว่าลองคิดกันดูจริงๆ เผด็จการต้องการที่จะควบคุมคนเอาไว้ หรือต้องการจะยกอำนาจให้ประชาชนเพื่อให้ประชาชนเติบโตและเบ่งบาน เขาชอบแบบไหน อยากจะกดหัวประชาชนเอาไว้ หรืออยากจะปล่อยให้ประชาชนเติบโตเบ่งบาน เขาอยากควบคุมประชาชนเอาไว้ นั่นคือลักษณะของเผด็จการ ดังนั้นถ้าเราอยากจะจัดการบริหารภาษีของเราเอง เราอยากจะออกแบบเมืองของเราเอง ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในรัฐบาลเผด็จการ ไม่มีทาง ทุกท่านลองคิดดู ห้างร้านทั่วไป ทำธุรกิจค้าขาย มีรายได้จ่ายภาษีนิติบุคคล บุคคลธรรมดาทำงานมีรายได้จ่ายภาษีบุคคลธรรมดา เอารถไปเติมน้ำมันจ่ายภาษีน้ำมัน เราจ่ายภาษีในทุกมิติของชีวิต แต่เรามีมีพี่น้องคนไหนในที่อยากจ่ายภาษีบ้างชอบไหมจ่ายภาษียกมือให้ดูหน่อย ไม่มีทำไมเพราะเรารู้สึกว่ารัฐของเราไม่เคย เงินภาษีของเราไม่เคยได้รับ เอามาใช้เลี้ยงดูพวกเราเลยใช่ไหมเราถูกผลักดันให้รับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วรู้สึกว่ารัฐไม่ได้รับผิดชอบชีวิตอะไรเราเลยเราเลยรู้สึกว่าไม่อยากจ่ายภาษี แล้วภาษีที่เราจ่ายมันเอาไปกองรวมกันที่ไหน มันเอาไปกองรวมกันที่ส่วนกลางเอาไปกองรวมกันที่กรุงเทพขณะที่ประชาชนเนี่ย ไม่เคยได้ตัดสินใจว่าภาษีของเราจะเอาไปใช้ทำอะไรเลย มีคนตัดสินใจให้เราจากส่วนกลางรัฐราชการส่วนกลางตัดสินใจให้เรา พวกเราถึงได้เรือดำน้ำมา ถ้าเราบอกว่าแวตที่เกิดที่นนทบุรี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบ่งให้นนทบุรีจัดการเองบ้าง ห้า สอง สอง ห้า สี่ สาม หรือ สาม สี่ ก็ว่ากันไป แต่ถ้าส่วนไหนแบ่งมาเป็นคนของนนทบุรีแล้ว คนกรุงเทพอย่ามายุ่งนนทบุรีจะเอาไปใช้ทำอะไรเป็นเรื่องของนนทบุรี แต่อย่างที่บอกแบบนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ รูปแบบรัฐแบบนี้มันเกิดไม่ได้เพราะเผด็จการต้องการกดทับต้องการควบคุมประชาชนคนไทย ไม่ได้ต้องการดึงศักยภาพของประเทศไทยออกมา เมื่อพูดแบบนี้ก็ต้องพูดต่อไปด้วย ว่าปัญหาที่แหลมคมที่สุดปัญหาที่สำคัญที่สุดของการเมืองไทยวันนี้ อย่าให้พวกเขาหลอกพวกเราได้ ว่าเป็นเพราะนักการเมืองทุจริต เพราะมันไม่ใช่ ปัญหาที่แหลมคมมากที่สุดทุกวันนี้ก็คือมีคนถืออำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนอยู่ กับอำนาจที่มาจากประชาชนมันกำลังชนกันอยู่ สังคมไทยไม่มีทางออกยังหาข้อยุติไม่ได้ ว่าจุดสมดุลระหว่างอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนกับอำนาจที่มาจากประชาชนมันจะอยู่ร่วมกันอย่างไร นี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดของสิบกว่าปีที่ผ่านมา มีรัฐประหารสองครั้ง มีรัฐธรรมนูญห้าฉบับ มีนายกรัฐมนตรีเจ็ดคน รัฐธรรมนูญห้าฉบับมันบอกเราชัดเจน ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันยังไง จะจัดการอำนาจนอกระบบที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งยังไง นี่คือความขัดแย้งที่แหลมคมที่สุดในประเทศไทย ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเพื่อให้อำนาจที่มาจากประชาชนมันเกิดไม่ได้ เขาถึงต้องเขียนสวแต่งตั้งเองเอาไว้สองร้อยห้าสิบคน คุณประยุทธ์นี่ไม่ได้คบซ้อนสองคนนะ คบซ้อนทีเดียวสองร้อยห้าสิบคนเลย นะ